สวัสดี FC หมื่นพุทธาชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละ1ไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC หมื่นพุทธาพระแท้ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ หรือรีวิวนะ อีกหนึ่งเกจิที่ค่อนข้างจะ เข้มขลังนะฮะและก็เป็นที่นิยมนะเป็นอีกหนึ่งเกจิที่จะสร้างพระน้อยมากๆนะวันนี้เราจะมา รีวิวในชื่อรุ่นนะฮะในชื่อรุ่น นะฮะ ราชันพันล้านหลวงปู่หา โอ้โหนี่นะฮะหลวงปู่หาแห่งวัดสักวันจังหวัดกาฬสินธุ์นะเป็นอีกหนึ่งเกจิที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจแน่นอนนะฮะท่าน เก่งทั้งเรื่องวิชาต่างๆมากมายนะฮะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับยานนะฮะยานท่านก็เก่งมากๆนะท่าน มีฉายาว่าหลวงปู่ไดโนเสาร์นะทำไมถึงเรียกว่าหลวงปู่ไดโนเสาร์เพราะท่านนะได้นิมิต นะ รู้ว่าตรงจุดไหนมีกระดูกไดโนเสาร์ฝังอยู่นะ ก็ท่านไปชี้จุดได้ตรงเป๊ะนะตรงเป๊ะลูกศิษย์ลูกหา ไปขุดแล้วเจอจริงๆนะเป็นไดโนเสาร์พันคอยาวนะก็ ที่วัดก็ยังมีให้ชมอยู่ว่า กระดูกชิ้นไหนนะชิ้นไหนเป็นกระดูกที่หลวงพ่อท่านได้ บอกไว้ว่าเฮ้ยอยู่ตรงนี้นี่โอ้โห น่าชื่นชมนะน่าชื่นชมถือว่าเป็นอีก หนึ่งเกจิที่ของ ค่อนข้างหายากมากท่านสร้างพระจำนวนน้อยมากๆมีจำนวนจำกัดด้วยนะ นี่คือหนึ่งรุ่นที่ มีมาให้พี่ๆได้รับชมนะวันนี้มากันหลายหลายรายการเลยไม่ว่าจะเป็นเหรียญเนื้อพิเศษต่างๆนะฮะเนื้อพิเศษต่างๆนี่มาถึง5เนื้อนะฮะ รายการจองแยกนะฮะรายการชุดกรรมการเดี๋ยวให้ดูกันทุกเนื้อนะให้ดูทุกเนื้อรวมถึงรายการลุ้นเนื้อด้วยนะรายการลุ้นเนื้อด้วยลุ้นเนื้อนี่บอกเลย masterpiece สวยที่สุดนะ รายการนี้เราจะมาเริ่มตั้งแต่รายการลุ้นเนื้อนะรายการลุ้นเนื้อนี่เลยฮะกล่องสีแดงนี่คือรายการลุ้นเนื้อนะ นี่ เป็นกล่องสีแดงทึบนะเป็นกล่องสีแดงทึบสกรีนด้วยสีทองเหมือนเดิมนะมีน้อยมากที่ไม่ได้สกรีนด้วยสีทองถ้าไม่เป็นสีทองก็จะเป็น สีลุ้งนะสวยเหมือนกันสวยเหมือนกันนี่กล่องสีแดงนะ ก่อนหน้านี้มีของหลวงพ่อพัดเคยออกมาแล้วนะ คล้ายๆกันคล้ายๆกันแต่กล่องจะเป็นสีน้ำเงินนะ เขียนว่าราชันพันล้านนะราชันพันล้านแล้วก็มีรูปครุฑอยู่ตรงนี้นะมีรูปครุฑอยู่ตรงนี้ด้านล่างก็มีพระเทพมงคล วชิรมุนีนะฮะ หรือหลวงปู่หาสุภโรนะวัด สกวันจังหวัดกาฬสินธุ์ไม่ได้บอกปีนะฮะสังเกตว่าไม่ได้บอกปีนี่ แต่ออกปีนี้แน่นอน 2564 นะฮะ แล้วก็สกรีนนะสกรีนด้วยสีเหลืองนะซีนเป็นสีใสสกรีนด้วยสีเหลืองคำว่าเจ้าสัวแห่งสยามนี่คือทีมสร้างนะฮะทีมสร้างทีมเจ้าสัวแห่งสยามฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะพระสวยลงยาดี นี่นะฮะลงยาจากโรงงาน J-Off นะอันนี้โอ้โหผมบอกชอบมากๆหลาย การลงยาของเขานี้สุดจริงๆนะฮะลองติดตามกันได้นะลองติดตามกันได้นี่นะนี่คือรายการลุ้นเนื้อสร้างน้อยมากๆสร้างแค่นะที่พี่ฟังนะสร้างแค่49 ลังเท่านั้นโอ้โหถือว่าน้อยมากๆนะฮะพระลุ้นเนื้อมีแค่ 4,900 องค์เท่านั้นโอ้โห น้อยที่สุดฮะ เดี๋ยวเราจะมาให้ชมกันทุกรายการนะฮะส่วนนี้ฮะกล่องสีขาวแบบนี้นะฮะเขียนชัดเจนว่าเป็นชุดกรรมการนะเป็นชุดกรรมการกล่องสีขาวนะฮะน่าจะมีพระข้างในอยู่ประมาณ3องค์นะ3องค์ส่วนกล่องกำมะหยี่สีส้มนะฮะกล่องกำมะหยี่สีส้มนะฮะเขาก็จะบอกรายการชัดเจนนะฮะเป็นเนื้อนวะหน้ากากนะฮะแล้วก็ขอบเงินลงยาเนี่ยเนื้อนวะหน้ากาก เงินด้วยขอบเงินลงยาด้วยนะฮะ3ชิ้นนะเป็น3ชิ้นเดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะนี่กล่องกำมะหยี่สวยๆนะรายการจองแยกนะฮะมารายการที่1ฮะเนื้อชุบทองลงยาแดงนะน่าจะแดงหน้าหลังนะแดงหน้าหลังเดี๋ยวเราดูข้างในกันอีกที นะเนื้อ3กษัตริย์ฮะ 3K นั่นเองนะเขาก็บอกรายการแบบนี้หน้ากล่องทุกรายการนะเนื้ออัปปาก้าลงยาลายธงชาติหน้ากาก 2K โอ้โหน่าจะสวยจัดๆนะฮะพวกนี้เป็นเนื้อพิเศษไม่มีในลังนะฮะเนื้อ 3K หรือเนื้อ3กษัตริย์นะอ้าวซ้ำนี่ว่ะนี่อันนี้ซ้ำไปหนึ่งรายการอ่ะซ้ำออกนะ แล้วก็นี่ฮะ เนื้อทองแดงซาตินลงยาพิเศษผมไม่รู้นะว่าพิเศษยังไงแต่ลงยาพิเศษละนะก็พิเศษละ <laughs> เดี๋ยวให้ดูกันทุกรายการเลยนะทุกรายการเลย เริ่มต้นด้วยนะฮะเริ่มต้นด้วยผมขอ แกะเป็นตัวแถมยกลังไอ้ตัวที่เป็นในลังก่อนนะฮะในลังก่อน ลุ้นเนื้อนะฮะลุ้นเนื้อมาดูกันนะว่าจะเป็นแบบไหนนะฮะ เจ้านี้มีงานพิเศษมีงานพิเศษนะ เราจะรู้ได้ตั้งแต่ กำมะหยี่นะฮะตั้งแต่กำมะหยี่ที่ ใส่มาให้เป็นโอ้โหนี่ฮะ รายการนี้นะรายการแรกกำมะหยี่สีแดงฮะกำมะหยี่สีแดงเป็นแดงเข้มนะฮะแดงเลือดหมูนะฮะนั่นหมายความว่ารายการนี้นะฮะเป็นเนื้อ ทองแดงมันปูฮะเป็นเนื้อทองแดงมันปูนี่สวยๆแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหนี่ต้องหามาไว้แล้วพี่นะใครชื่นชอบนะฮะหรือศรัทธาองค์ครุฑอยู่นะฮะอันนี้ครุฑมหาอำนาจจ้ะพี่ใครสนใจจัดได้จัดนะฮะนี่โอ้โห183เลขโค้ดนะมาดูด้านหน้ากันดีกว่าโอ้โหด้านหน้าสวยอย่างนี้เลยฮะงานคมกริบฮะระดับ HD โอ้โหนี่ฮะ ข้างหน้าก็มีครุฑนะถือมีดหมอด้วยนะครุฑไหนครุฑถือมีดหมอนี่นะ สวยงามจริงๆนี่นะขอบเป็นกระหนกนะแล้วก็มีนี่งานออกแบบก็นี่นะสังเกตดูนะถ้ามีแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่มีติ่งแหลมๆแบบนี้ คาดว่านะฮะ เกือบจะ 100% นะฮะเป็นของพี่ผู้ออกแบบคือพี่นเรศมือทองนะนี่ โหงดงามจริงๆนะฮะครุฑข้างหน้านี่นะฮะสยายปีกถือมีดคู่แบบนี้นะส่วนครุฑข้างหลังนะฮะเป็นครุฑฉุดนาคนะฮะนี่ น่าจะถือดูแล้วน่าจะเป็นถือถุงเงินถุงทองนะฮะครุฑเนี่ย ผมว่าพุทธคุณคล้ายๆกับท้าวเวสสุวรรณนะฮะกันได้ทุกอย่างนะฮะทั้งกันทั้งแก้นะฮะแล้วก็มีฤทธิ์ในตัวนะฮะเป็นทั้งเจ้าแห่งทรัพย์เช่นกันนี่นะ อักขระยันต์ด้านบนหนึ่งชุดนะฮะ ด้านข้างอีกนะด้านหน้าไม่มีตรงสือบอกอะไรนะก็มีรูปเหมือนหลวงปู่หาครึ่งองค์นะแล้วก็มีด้านล่างเป็นรูปครุฑนะรูปครุฑกางแขนถือมีดคู่แบบนี้นะส่วนด้านหลังรายละเอียดทุกอย่างอยู่ด้านหลังนะ เป็นรูปครุฑใหญ่ๆเลยอยู่ตรงกลางนะแล้วก็เขียนว่านี่นะฮะ ตัวเล็กกว่าพี่ ท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์นะท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์นะ เขียนว่า เห็นชัดไหม นี่นะฮะ พระเทพมงคลวชิระมุนีนะฮะหรือหลวงปู่หา สุภโรนะฮะสุภโรนะฮะแล้วก็นี่ฮะบอกปีอยู่ข้างล่างนะฮะนี้บอกปีอยู่ข้างล่าง นี่นะฮะ แล้วก็มาต่อกันด้วยนะมาต่อกันด้วยวัดสกวันนะฮะวัดสกวัน จังหวัดกาฬสินธุ์นะมาส่องโค้ดกันก่อนเลยนะฮะโค้ดมีเนี่ยโค้ดมีนี่1จุดแล้วนะฮะแล้วก็โค้ดตัวเลขตรงนี้อีก1จุดนะฮะ นี่โค้ดตัวเลขเนี่ยจะอยู่จุดเดียวกันหมดนะฮะจุดเดียวกันหมดคือตรงนี้นะตรงนี้นะส่วนโค้ดนี่ก็ มีแตกต่างกันออกไปนะเห็นเนื้อเงินจะมีโค้ดอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะถ้าเนื้อเงินนะ นี่นะฮะนี่คือในรายการลุ้นเนื้อฮะในรายการลุ้นเนื้อ กำมะหยี่นี่ก็จะมีหลายสีนะฮะหลายสีนะใครเปิดมาแล้วได้กำมะหยี่สีน้ำเงินเนื้อเงินแน่นอนนะฮะสีน้ำเงินจำไว้นะสีน้ำเงินเป็นเนื้อเงินนะสีแดงนะเป็นเนื้อทองแดงนะสีแดงเข้มสีแดงอ่อนเป็นเนื้อทองแดงเหมือนกันนะมีทองแดงผิวไฟกับทองแดง ลมดำแบบนี้นะฮะ แล้วก็ มีอุ้ย สีเขียวสีฟ้าสีน้ำตาลนะมีเนื้อมหามีหลายเนื้อนะมีหลายเนื้อนะรายการที่อยากจะให้ดูก็คือ1มีเนื้อเงินนะฮะการันตีเนื้อเงิน3องค์ในลังนะ2เนื้อนวะนะฮะ3เนื้อ 2K นะฮะ4เนื้อกระไหลเงินกระไหลทองนะฮะ5เนื้ออัปปากานะ6นะฮะ6เป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะ7เป็นเนื้อสตะนะฮะ8เป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะ9เป็นเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงเนี่ยจะมีทองแดงผิวรุ้งกับทองแดงผิวไฟนะมี2อย่างนะประมาณนี้นะจำนวนการจัดสร้างถือว่าน้อยมากๆอย่างรายการเนี้ยนะฮะรายการที่49เนี่ย สร้างสูงสุดเลยนะฮะสร้างเยอะสุดเลย199องค์นะฮะ199องค์พี่จ๋าโอ้โหถือว่าของมีน้อยมากๆนะฮะน้อยมากๆจริงๆนะมาต่อกันด้วย รายการ องค์พิเศษต่างๆนะฮะองค์พิเศษต่างๆนะมามีอยู่4องค์นะ4องค์4เนื้อกับชุดกรรมการขอดูชุดกรรมการก่อนดีกว่านะไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่นะขอดูชุดกรรมการก่อนนะผมก็ยังไม่รู้ว่าชุดกรรมการเป็นอะไรเราจะเห็นกันพร้อมๆกันนะฮะเห็นพร้อมๆกันเลยชุดกรรมการนะฮะใส่ในกล่องสีขาวมานะฮะซีลมาด้วยนี่ ก็ติดข้างหน้ากล่องอย่างชัดเจนนะฮะว่าเป็นชุดกรรมการฮะ นี่หลุดไปซะแล้วนะฮะ นี่คือชุดกรรมการเจ้าสัวพันล้านนะฮะ ไม่ใช่เจ้าสัวพันล้านไหนล่ะราชันพันล้าน หลงละหลงละ <laughs> ราชันพันล้านหลวงปู่หานะฮะแห่งวัดสักวัน โอ้แกะยากเลยฮะ นะมาแล้วนี่นะข้างในมี3องค์นะข้างในมี3องค์เราจะได้เห็นกันทุกองค์แน่นอนนะทุกองค์ทุกกล่องแน่นอนนะนี่3องค์องค์แรกฮะองค์แรกกล่องเป็น สีใสนะหลังครีมนะตัวพิเศษจองแยกเนี่ยเป็นหลังครีมทั้งหมดนะเป็นหลังครีมทั้งหมดใครไปเจอแบบนี้อย่าตีว่าเก๋นะฮะในวันข้างหน้าในวันข้างหน้าไม่ใช่กล่องสีแดงทั้งหมดนะฮะ กล่องใสแบบนี้นะกล่องใสแบบนี้สกรีนเหมือนกันทุกอย่างนะเป็นตัวจองแยกนะจองแยกนี่คือหนึ่งในชุดกรรมการนะ หนึ่งในชุดกรรมการของเราเป็น โอ้โหตายละ สุดจัดฮะ โอ้ยซาตินนะพี่นี่ฮะงานซาตินสวยๆแบบนี้นะฮะ องค์แรกนะนี่แค่องค์แรกนะโอ้ยังงดงามขนาดนี้โอ้ให้พี่เห็นกันชัดๆนี่ฮะรายละเอียดต่างๆบอกเลยว่า ฝีมือเขาสุดยอดจริงๆนะฮะสุดยอดจริงๆโอ้โห นี่ฮะคุดด้านล่างแบบนี้ฮะยิ่งถ้าเป็นงานซาตินยิ่งเห็นรายละเอียดชัดเจนนี่องค์แรกนะแล้วดูความสวยตรงข้างหลังฮะ งานลงยาบอกเลยว่าทีมนี้นะเจออฟบอกเลย สุดยอดนะฮะอันนี้ลงยาขั้นเทพจริงๆดูครุฑซะก่อนฮะครุฑลงยาฮะ นี่คือหนึ่งใน ชุดกรรมการองค์แรกนะมาถึงองค์ที่สองฮะมาถึงองค์ที่สองจะเป็นเนื้อ ปาดสุดยอดอีกหนึ่งรายการนะนี่คือ ครุฑนะฮะครุฑลงยา โอ้รายการที่สองฮะเนื้ออัปปาก้าซาติน โอ้โหยิ่งดูยิ่งสวยฮะยิ่งดูยิ่งสวยจริงๆรายละเอียดชัดมากยังไม่พอฮะให้ครุฑลงยาแบบนี้มาอีกนะกายาสีแดงโอ้โหสวยจริงๆนะหมายเลข85นะฮะจะสังเกตว่าตัวกรรมการนะตัวกรรมการเนี่ย นี่นะจะมีโค้ดตรงนี้นะจะมีโค้ดตรงนี้1โค้ดนะโค้ด หอหีบนะโค้ดหอหีบตรงนี้หลวงปู่หานะแล้วก็โค้ดยันนะโค้ดยันตรงนี้แล้วก็โค้ดตัวเลขนะมี3โค้ดนะโค้ดข้างล่างไม่มีนะโค้ดข้างล่างไม่มีมีทั้งหมด3โค้ดนะนี่คือรายการที่2นะนี่สีเหลืองเป็นเนื้ออัปปาก้าจ้ะพี่สีเหลืองเป็นเนื้ออัปปาก้าจ้ะ สวยจริงๆนะมาถึงองค์สุดท้ายนะในรังเป็นเนื้อทองทิพย์ฮะเนื้อทองทิพย์ ซาตินนะทองทิพย์ซาตินลงยาครุฑนะ ด้านหน้าลงยาเช่นกันนะลงยาขอบลงยาโบ นี่งานซาตินนะโอ้โหอย่างนี้ชุดนี้สุดยอดจริงๆนะนี่ 105 3โค้ดเช่นกัน มีเนื้ออัปปาก้าซาติน ทองทิพย์ซาตินนะ แล้วก็ทองแดงซาติน มี3เนื้อนะฮะ3เนื้อ สำหรับรายการครุฑนะฮะรายการครุฑ นี่อันนี้ ต่อไปนะฮะเราจะมาไล่ตั้งแต่ นี่มาไหนๆก็มางานซาตินก่อนนะงานซาตินก่อน องค์นี้เป็นองค์จองแยกนะจองแยกนะเหรียญพิเศษนะฮะเหรียญพิเศษทองแดงซาตินลงยาพิเศษพิเศษยังไงเรามาดูกันนะฮะเรามาดูกันอันนี้เป็นงานพิเศษนะฮะ รายการลุ้นก็มีนะพี่นะนี่ข้างในนะฮะรายการลุ้นมีลุ้นลงยานะฮะลุ้นลงยา เดี๋ยวนะอันนี้เราอยากจะ เก็บไว้นะฮะเราอยากจะเก็บไว้ เพื่อที่จะได้รู้ว่ามันคือรายการอะไรนะ นี่ฮะผมเก็บตรงนี้ไว้นะผมเก็บป้ายไว้นะ ครับ โอ้โหงดงามแน่นอนฮะ นี่ผมเก็บป้ายไว้ตรงนี้นะเพื่อที่พี่ๆจะได้เป็นหลักฐานได้ว่า โอ้โหเป็นไงฮะนี่ฮะ รายการจองแยกฮะรายการจองแยกแบบนี้ซูมกันให้ชัดๆฮะ โอ้โหชัดยันถุงใต้ตาหลวงพ่อนะฮะรอยเหี่ยวย่นต่างๆชัดมากๆฮะ ใครที่จองรุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะไม่ผิดหวังจริงๆรุ่นนี้พิเศษตรงลงยาครุฑด้านหน้าฮะลงยาครุฑด้านหน้าเหรียญเป็น เนื้อทองแดงซาตินนะทองแดงซาตินแบบนี้นี่ นะกระนกให้หลายสีเลยนะแต่ด้านหลังไม่ได้ลงยานะด้านหลังไม่ได้ลงยานะครับนี่ อันนี้ก็1โค้ด2โค้ดมี2โค้ดเอ้ย3โค้ดดินี่3โค้ดเหมือนกันนะตัวพิเศษ ที่ไม่ใช่ในลังนะมี3โค้ดนะ1 2แล้วก็3ฮะโค้ดหอหีบยังอยู่นะฮะโค้ดหอหีบยังอยู่ ละฮะนี่คือตัวพิเศษฮะตัวพิเศษตัวแรกนะมาถึงองค์พิเศษองค์ที่2นะฮะองค์พิเศษองค์ที่2เขาบอกรายการอยู่ชัดเจนนั่นคือเนื้ออัปปาก้าลายธงชาตินะแต่เหรียญจริงผมอยากจะให้พี่ๆนะเห็นเหรียญจริงนะอันเนี้ยปิดมาเกือบทุกเนื้อนะยกเว้นเนื้อเงินนะ ปิดมาเกือบทุกเนื้อนะก็อยากให้พี่ๆได้เห็นกันแหละว่า ข้างในมันเป็นยังไงประกอบการตัดสินใจบางทีเห็นแต่รูปนะฮะเห็นแต่รูปเราก็ตัดสินใจยากนะพี่นะ ปั๊บเขาให้ฮะเนื้ออัปปาก้าชัดเจนนะเนื้ออัปปาก้าชัดเจนฮะ3โค้ดนะ3โค้ดเห็นนะโค้ด ตัวเลขจะอยู่ที่เดิมเลยนะฮะจะอยู่ที่เดิมตรงนี้นะส่วนโค้ดอื่นจะสลับกันไปนะอันนี้จากโค้ดหอหีบจากอยู่ด้านบนลงมาด้านล่างแล้วนะแต่โค้ดนี้ยังอยู่ที่เดิม มาด้านหน้าโอ้โหตายละสวยจัดๆนี่นะฮะ มีเสน่ห์มากพี่มีเสน่ห์จริงๆนะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดนิดนึง นี่ ลายธงชาตินะลายธงชาติหน้ากาก 2K นะหน้ากาก 2K หน้าชุบทองนะ จีวรชุบนาค นี่นะสวยงามจริงๆแล้วเป็นเนื้ออัปปาก้าด้วยนะเป็นเนื้ออัปปาก้าสวยๆแบบนี้ขาวๆแบบนี้นะนี่คือองค์ที่2ฮะ ส่วนองค์ต่อไปฮะ 2K ไปแล้วเอา 3K มาอีก เอา 3K มาให้กับพี่ๆได้รับชมกันอีกนะมาฮะ 3K จะสวยขนาดไหน บางท่านบางคนก็สะสม 3K นะผมว่าสวยดีนะฮะ 3K เนี่ยสวยดี นี่นะ 3K กำมะหยี่เป็นสีชมพูฮะนี่เจ้านี้จะใช้ 3K 2K นะกำมะหยี่จะเป็นสีชมพูนะฮะ โอ้โหนี่ฮะ โอ้โหสวยจัดสวยจัด โอ้ยตายละ สวยจริงไหม 3K นี่เขาสวยจริงนะ นี่ ด้านหน้าพ่นทรายนะองค์หลวงพ่อพ่นทรายจีวรพ่นทรายนะจะมีแค่ข้างหลังเท่านั้นนะ มีข้างหลังตรงนี้เท่านั้นนะที่เป็น สีนาคนะฮะที่เป็นสีนาคจะ ปัดเงานะจะปัดเงานะพี่นะนะองค์ที่เป็นตรงที่เป็นสีทองกับสีเงินทั้งหมดนะสีทองกับสีเงินทั้งหมดเนี่ย เป็น พ่นทรายฮะสวยงามมากๆโอ้แล้วดูข้างหลังนะดูข้างหลังนี่สวยจัดเลยนะ องค์ครุฑ สองสีฮะเงินกับทองนะเงินกับทองส่วนพื้นหลังเป็นเนื้อนาคฮะเป็นสีนาค สามโค้ดชัดเจนนะสามโค้ดเหมือนเดิมนี่นะเงาวับโอ้โหมองมุมนี้สวยจัดเลยนะฮะนี่ สวยจัดๆเลยฮะ เรียบร้อย 3K นะฮะของหายากจริงๆนี่จำนวนการจัดสร้างน้อยนะมาถึงองค์ต่อไปเนื้อชุบทองลงยาแดงๆฮะลงยาแดงๆอะไรคือแดงๆเดี๋ยวได้ดูกันนะเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอน เอาละมาได้รับชมกันแน่ๆสำหรับรายการนี้สีโอ้โห สีม่วงเข้ม <laughs> สีบานเย็นเลยก็กันฮะพื้นสีบานเย็น นะเนื้อชุบทองคือกระไหลทองนะกระไหลทองนะหมายเลข348ไอ้358นะ358 3โค้ดเช่นกัน มาดูด้านหน้ากันนะ แดงมาแล้วแดงมาแล้วโอ้โหแดงทั้งหมดฮะ อันนี้สียอดแห่งมงคลทั้งหลายนะฮะนี่ชาวจีนจะชอบมากนะสีนี้กระไรทองลงยาแดงฮะลงยาแดงทั้งหมดนะ อันนี้แสงมันอาจจะเยอะไปหน่อยนะแสงมันจะเยอะไปหน่อยองค์จริงพี่ได้เห็นนะได้เห็นได้ส่องบอกเลยว่าสวยมากๆฮะสวยมากๆนี่นะฮะ มาถึงองค์สุดท้ายบ้างนะฮะเราจะปิดท้ายนะเราจะปิดท้ายกันด้วย rare item นะ rare item องค์นี้นะฮะเป็นกล่องกำมะหยี่สีส้มนะกล่องกำมะหยี่สีส้มเขียนว่านะราชันพันล้าน เนื้อนวะหน้ากากขอบเงินลงยามาดูด้านในกันดีกว่านะฮะเพื่อ ประกอบการตัดสินใจของพี่ๆนะฮะใครสนใจรุ่นไหนองค์ไหนทักทายกันเข้ามาได้นะฮะอยากจะลุ้นซีนเดิมๆนะเราก็มีให้กับพี่ๆได้ลุ้นกันนะฮะ โอ้โหกล่องกำมะหยี่สวยๆฮะสีส้มพี่กล่องกำมะหยี่สีส้มแบบนี้นะ โอ้โห สุดยอดฮะสวยงามจริงๆนี่นะ ข้างบนจะเขียนราชันพันล้านแบบนี้นะแล้วนี่ฮะ องค์จริงๆเลยนะองค์จริงๆที่เห็นข้างในนะปกตินะถ้าไม่ปิดมาขอดูของเขาเขาก็ไม่ให้ดูนะฮะเขาไม่ให้ดูนะของงี้หวงนะฮะ เอาละนี่นะ rare item นะน้องๆเนื้อเงินบอกเลยว่าน้องๆเนื้อเงินนะฮะ นี่ก็เงินไปครึ่งหนึ่งแล้วพี่นะ3ชิ้นนะประกบ3ชิ้นจ้ะพี่เนี่ย เห็นชัดเจนนะขอบข้างเป็นนวะนะตัวเหรียญเป็นนวะนะข้างหน้านะที่เป็นกนกนะ1ชิ้นนะแล้วก็ที่เป็นองค์หลวงพ่ออีก1ชิ้นนะรวมเป็น3ชิ้น ข้างหน้าองค์หลวงพ่อกับ ขอบกนก เป็นเงินแท้นะฮะเป็นเนื้อเงินแท้ ลงยาส่วนด้านหลังฮะนี่อย่างที่พี่เห็นนะด้านหลังเป็นเนื้อนวะจ้ะพี่นะนี่มี ตอกโค้ดตรงไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะนี่คือเนื้อนวะฮะไม่เหมือนนะไม่เหมือนกับนวะที่อื่นนะฮะนวะที่นี่แก่ทองฮะดูฮะ สีออกเป็นทองเลยนะแก่ทองนะจะมีขอบตรงข้างนะที่จะเห็นว่าเป็น เนื้อออกจากทองแดงนิดๆนะออกทองแดงนิดๆแต่ไม่ถึงกับสีเข้มมากนะโค้ดหอหีบอยู่ตรงนี้นะชัดเจน1โค้ดนะ นี่ไง ยันอันนี้อีก1โค้ดนะ3โค้ดนะ515เลขหาบด้วยนะฮะหาบเงินหาบทองมาให้กับพี่ๆนะ515โอ้โหนี่ฮะ สวยจริงอะไรจริงนะเนี่ย สร้างน้อยอีกต่างหากจำนวนการจะสร้างน้อยมากนะ นี่เรียบร้อยหมดทุกรุ่นทุกองค์นะเรียบร้อยหมดแล้วสำหรับรายการทั้งรายการลุ้นรายการพิเศษทั้งหลายนะก็ใครสนใจนะใครสนใจก็สามารถ ทักทายกันเข้ามาได้นะทักทายกันเข้ามาได้ว่า ไม่ว่าจะ ติดต่อผมช่องทางไหนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะฮะวันนี้ก็ไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะไลฟ์เรียบร้อยแล้วก็มาแกะให้กับพี่ๆชมกันอีกรอบนึงนะฮะ เพจ Facebook ของเราชื่อเดียวกับช่องเลยนะฮะหมื่นพุทธาพระแท้นะยินดีบริการพี่ๆทุกท่านไลฟ์สดทุกวันเวลา 3 ทุ่มนะใครสนใจอยากจะไลฟ์อยากจะปิดพระด่วนนะพร้อมแกะทันทีพร้อมแกะพร้อมโชว์ให้เห็นกันจะๆนะเลือกได้เลยเลือกเลขเลือกเบอร์โอนตังเสร็จแล้วปุ๊บแกะได้เลยในไลฟ์นะก็ติดตามกันไว้นะหมื่นพุทธาพระแท้นะส่วนช่องทางที่2นะก็ทาง LINE นะ ID Line คือเบอร์โทรศัพท์นะ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์อันเดียวกันพี่สามารถแอดเบอร์ก็ได้แอดไลน์ก็ได้นะยินดีบริการพี่ๆทุกช่องทางนะใครสนใจก็ ลองทักทายกันเข้ามานะ ก็สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะพระดีๆพระสวยๆหายากๆแบบนี้อยากให้พี่เห็นกันทุกเนื้อนะฮะถ้าเป็นไปได้อยากให้เห็นทุกเนื้อจริงๆ เราจะได้ประกอบการตัดสินใจส่องโค้ดโค้ดอยู่ตรงไหนนะฮะเลขโค้ดรูปแบบโค้ดเป็นยังไงนะตำหนิอยู่ตรงไหนเนื้อลงยาสีเป็นยังไงนะ จะได้ศึกษาไปร่วมกันนะในวันข้างหน้าอาจจะมีแบบนี้นะหรือแบบนี้แบบนี้แต่ว่าลงยาคนละสี มันอาจจะไม่มีในทำเนียบนะมันไม่มีในทำเนียบมันไม่มีในใบรายการตีเก๊ไปก่อนนะเพราะว่าเขาก็ไหนๆเป็นรายการเดียวกันเขาคงไม่ลงยามาหลายสีรายการเดียวกันนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ